สวัสดีค่ะทุกคนสภาพผิวหน้าคือไม่ไหวแล้ว เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะสำหรับตอนนี้พอดีนัตตี้กำลังจะ ไปอาบน้ำนะคะกำลังจะแบบล้างหน้าล้างเครื่องสำอางบนผิวหน้าอะไรเงี้ยก็เลยจะมา ล้างให้ทุกคนได้ดูกันว่าช่วงนี้อ่ะนัตตี้ใช้อะไรบ้างเพราะว่าผิวตอนนี้นัตตี้แบบสภาพผิวแบบค่อนข้างยับเยินมากเพราะว่าเป็นสิวนะคะแล้วก็มีรอยแบบรอยแผลเป็นจากการเลเซอร์นะคะแล้วก็จุดด่างดำจากสิวอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะนัตตี้ก็เลยจะมา เช็ดเครื่องสำอางให้ดูว่านัตตี้ใช้อะไรเช็ดบ้างนะคะก่อนอื่นนัตตี้จะเคลียร์เครื่องสำอางบนผิวหน้าด้วย cleansing นะคะแต่ว่าจะเป็น cleansing ที่แบบสูตรค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ผิวเป็นสิวนะคะอ่อนโยนแล้วก็ต้องเป็นแบบสูตรน้ำด้วยนะคะจะใช้คู่กับสำลีที่นัตตี้เอาไว้เก็บในกล่องอันนี้เป็นกล่องไบโอเติมนะคะก็จะใช้สำลี แต่หยิบออกมาประมาณนี้นะคะก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ เก็บไว้ก่อนตัวนี้ cleansing ที่ใช้ก็คือตัวนี้นะคะที่เลือกใช้เป็น Reishi Makeup Clear Cleansing Water นะคะก็ หยดลงบนสำลีนะคะ ก็หยดลงไปให้พอชุ่มพอประมาณนะคะเพราะว่า ถ้าเราเช็ดแบบ สำลีไม่ค่อยชุ่มเนี่ยมันอาจจะไปแบบบาดผิวเราได้นะคะส่วนวิธีการเช็ดนะที่ก็จะเช็ดไปตามแบบแนวขนนะคะเบาๆ ให้ทั่วผิวหน้านะคะ ดึกมากแล้วตอนนี้แต่ว่ามัวแต่ทำงานก็เลยยังไม่ได้ไปอาบน้ำสักที cleansing water นะคะสาวๆจำเป็นควรที่จะต้องมีไว้ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะในครีมกันแดดอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้ผิวแบบว่าอุดตันเกิดเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบอะไรอย่างนี้ได้นะคะ พอเช็ดออกมาแล้วเห็นพวกแบบ จุดด่างดำอันโหดร้ายของเจ้นะคะ เฉลี่ยแล้วนัตตี้จะเช็ดผิวหน้าประมาณ3แผ่นนะคะก็คือเช็ดจนกว่าสำลีที่มันมี สีเนี่ยจนกว่ามันจะแบบสะอาดนะคะ ถึงจะมั่นใจได้ว่าเราล้างสะอาดจริงๆวันนี้จะได้มาอัปเดตสกินแคร์ว่าช่วงนี้ใช้อะไรบ้างแต่คือช่วงเนี้ยใช้ครีมบำรุงเยอะไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าเป็นสิวเดี๋ยวมันจะทำให้แผลสิวเนี่ยมันแบบลุกลามติดเชื้อกันไปใหญ่นะคะแผ่นที่2แผ่นที่2ก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้วนะคะเทียบกับแผ่นแรกนะคะ ที่จะเคลียร์ให้มั่นใจอีก1แผ่น คือแผ่นที่3แผ่นสุดท้ายนะคะ ก็เช็ดตามแนวขนนะคะส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าแนวขนหนูมันไปยังไงกับพี่ลองไปส่องกระจกดูแล้วก็ดูตามนะคะว่า เส้นขนของเราเนี่ยมันไปในทิศทางไหนนะคะถ้าหน้าผากมันก็จะมาแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บจมูกก็จะเอาลงแบบนี้นะคะ ซึ่งการทำความสะอาดแบบนี้นะคะก็จะช่วยไม่ทำให้แบบสิ่งสกปรกนะมันไปแบบว่าอุดตันในรูขุมขนของเราอีกนะคะแก้มก็จะปาดลงอย่างนี้นะคะ เสียงอาจจะแบบไม่น่าฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้คือพูดทั้งวันเลย คือนาเตี้ยเพิ่งทำคลิป เปิด อะไรนะ เปิดโต๊ะเครื่องสำอางให้ดูนะคะ เดี๋ยวตี้ตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยจะมา รีบลงให้ดูนะคะ น่าจะอีกประมาณ 3 เดือนน่าจะได้ดูกัน นานไป แผ่นที่ 3 พอแล้วนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการเช็ด cleansing water นะคะ จะสังเกตว่าตอนที่ตี้เช็ดเนี่ยตี้เว้นรอบดวงตาไว้ เพราะว่าคือนาตี้ใช้มาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์ที่แบบค่อนข้างที่จะกันน้ำนะคะ ว่าจากนี้เราต้องใช้เป็น remover ที่ใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Maybelline Makeup Remover นะคะ ตัวนี้จะได้ทั้ง eye แล้วก็ lip นะคะ คือตาแล้วก็ปากนั่นเอง วิธีใช้ก็เขย่าก่อนนะคะ คือตอนแรกมันมามันก็จะมาเป็นน้ำที่เป็น2ส่วนที่แยกกันแบบนี้ แล้วก็เขย่าให้มันเป็น เนื้อเดียวกันนะคะ จะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวจะต้องไปซื้อตุนมาไว้นะคะ นัตตี้ชอบซื้อตุนขวดใหญ่ๆไว้ มันมีโปรโมชั่นบ่อยๆนะคะ ก็จะบีบลงมาประมาณนี้นะคะ ก็จะแปะลงไปที่ตา ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็ดออก ก็จะเช็ดในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะค่อยๆ คือตาเนี้ยก็จะค่อยเช็ดนะคะ เพราะว่าดวงตาค่อนข้างที่จะแบบบอบบางมากๆนะคะ เช็ดตานะคะนี่เรายังเหลืออีกด้านหนึ่งเราก็ใช้อีกด้านหนึ่งนี่เคลียร์ ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่มีอายไลเนอร์ก็เคลียร์ออกให้หมดนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไหลมาที่ขอบตาด้านล่างก็ตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นแบบ ขอบตาล่างมันดำๆคล้ำๆอ่ะ ก็เช็ดที่ปากด้วยนะคะ ตอนนี้มันจะเค็มๆหน่อย ชิมมาหมดแล้ว ข้างหนึ่งนะคะ คือ remover ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่นัตตี้ใช้อยู่แบบ ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้แบบใช้ตัวอื่นเลย เพราะว่าคือมันเข้าตาแล้วมันไม่แสบตา แล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วยนะคะ แล้วก็คือเช็ดได้หมดเลย มาสคาร่าถึงที่แบบกันน้ำมากๆ ทนแรงกระแทก ทนน้ำทนฝนอะไรเงี้ย คือตัวนี้เอาออกนะคะ เคลียร์เครื่องสำอางเสร็จหมดเรียบร้อยทั้งใบหน้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนัตตี้จะ พอกหน้านะคะ เป็นมาสก์หน้าของโซพิตตี้นะคะ ตัวนี้เพื่อที่จะแบบฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าสิ่งสกปรก หรือว่าอะไรสิ่งแปลกปลอมที่บนใบหน้าเราเนี่ย ที่เราต้องเผชิญแต่ละวันนะคะ จากเครื่องสำอางบ้าง จากมลภาวะต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่ก็จะพอกหน้าด้วยตัวนี้ ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำ เวลาพอกทีมันก็จะแบบเย็นๆหน่อยนะคะ ส่วนวิธีการทานี้นะคะนัตตี้ก็จะทาไปตามแนวขนนี่แหละเหมือนกันนะคะ ดีที่สุดคือทาแบบนี้ ดีกว่าทาแบบวนๆ ฟอกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ 15 นาที แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทาสกินแคร์ให้ดูว่าช่วงที่แบบผิวแบบบอบบางมากๆ ผิวแบบ ต้องการแบบว่าความอ่อนโยนมากเป็นพิเศษเนี่ยที่ใช้อะไรบ้างในช่วงนี้ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสกินแคร์กันเลยว่าที่ใช้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็คือจะลงเป็นโทนเนอร์ก่อนนะคะ โทนเนอร์ก็จะใช้ควบคู่กันกับสำลีเหมือนเดิมเลย เหมือนสำลีที่เราใช้เช็ดหน้าล้างหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะใช้ 1 แผ่น ช่วงนี้เป็นสิวนะคะ ไม่ใช้เครื่องสำอางที่เยอะเกินไม่หนักหน้านะคะ จะใช้ที่แบบน้อยชิ้นที่สุด แล้วก็จะไม่ใช้เนื้อที่เป็นแบบเนื้อครีมนะคะ อันนี้จะเป็นโทนเนอร์ของโซพิตี้นะคะ นี่เลยก็ ขวดเนี้ยน่าจะเป็นขวดที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหมดแล้วแล้วก็จะต่อขวดที่ 5 ต่อนะคะ ก็จะเช็ดเบาๆลงบนผิวหน้านะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ กับเช็ดแบบตามแนวขนนะคะ เช็ดไป ก็เช็ดคอด้วยนะคะโทนเนอร์มันก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็แบบช่วยเคลียร์ สิ่งที่เรายังล้างไม่สะอาดอีกทีนึงบนใบหน้านะคะ เราก็จะได้แบบทดสอบตัวเองด้วยว่าเราล้างหน้าสะอาดจริงหรือเปล่านะคะ ก็สังเกตได้ที่สำลีเลยว่าเอ๊ะสำลีเรานี่จะมี อะไรออกมาหรือเปล่านะคะ ดูสำลีนัตตี้ ต่อไปนะคะนัตตี้ก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ช่วงเป็นสิวคือขาดไม่ได้เลยจริงๆ อันนี้เป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะ ที่ใช้มาขวดแรกคือหมดเกลี้ยงไปแล้ว อันนี้เป็น Biotherm นะคะ Life Plankton Essence นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนัตตี้รู้สึกว่านัตตี้ใช้เวลาที่เป็นสิวหรือว่าช่วงที่ผิวอักเสบผิวอ่อนแอมากๆ ช่วงที่แบบกดสิวแล้วแบบผิวมันจะแดงตรงช่วงกดสิว แล้วคือใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการรักษาผิวที่อักเสบผิวจะไม่แดงนะคะ ผิวที่แดงๆมันก็จะลดลงนั่นเอง ซึ่งดีมากสำหรับตัวนี้นะคะ ก่อนใช้นัตตี้ก็จะเขย่าก่อน เขย่าก่อนเสร็จแล้วก็เปิดฝาแล้วก็ดื่มจนหมดขวดนั่นเอง เขย่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะหยดลงบนฝ่ามือนัตตี้หยดประมาณ2หยด นะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะ ตบๆนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มาตบที่ใบหน้า ส่วนไหนที่แบบว่าผิวอักเสบมากๆเป็นสิวนะที่จะเน้นบริเวณนั้นเลยแหละ คือจะตบได้ทั้งหมดเลย ตาอะไรอย่างนี้ก็ ลงได้นะคะ จะตบเบาๆที่ผิวหน้าแบบนี้นะ คอด้วย มันยังเหลืออยู่ที่มือนะคะ ก็มาลูบแขนด้วยนะจ๊ะ เนื่องจากว่านัตตี้เป็นคนที่ผิวค่อนข้างแบบว่ามันนะคะครีมที่ซึมมาบนผิวเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ถ้าคนผิวแห้งเนี่ยทาครีมแป๊บเดียวครีมก็ซึมเข้าสู่ผิวได้แบบรวดเร็วนะคะนัตตี้รอสักพักหนึ่งให้ตัวนี้มันซึม แต่ตอนนี้มันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะสำหรับ Biotherm Life Plankton ตอนนี้เนี่ยสภาพผิวหน้านัตตี้นะคะ บนหน้าผากเนี่ยสิวก็เริ่มหายไปแล้ว เริ่มได้ผลค่อนข้างน่าพอใจแล้วนะคะ คือช่วงก่อนหน้านี้แบบ fail มากเลยจิตตกมากว่าทำไมสิวมันถึงขึ้นมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาขึ้นมาขนาดนี้ตรงนี้ก็ขึ้นแต่ว่าตรงนี้หายไปแล้วกลายเป็นจุดด่างดำนะคะนี่ เซ็งมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแบบช่วงนี้พักผ่อนน้อยแบบสะสมพักผ่อนกันมาแบบไม่เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะลงเป็น eye cream นะคะ ก็ใช้เป็นของอภัยภูเบศรนะคะ ตัวนี้เป็นสมุนไพรเลยนะจ๊ะนัตตี้ก็จะบีบที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วก็วนๆนิดนึง แล้วก็ทาที่บริเวณใต้ตานะคะ eye gel ตอนนี้ก็ใช้ตัวเดียวนี่แหละ นัตตี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเนื่องด้วยเป็นคนที่แบบดื่มน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ดื่มน้ำเยอะมากเลยวันหนึ่งก็ประมาณแบบ3 ลิตรได้นะคะ ก็ทาทั้งเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาด้วยนะคะ ขั้นตอนของการบำรุงผิวนี่มีแค่นี้จริงๆ คือหลักๆ คือใช้ไบโอเติมไลฟ์แพลงก์ตอนตัวนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นสิวไม่อยากแบบประโคมอะไรลงไปมากมายนะคะ ต่อไปจะมาดูเรื่องของจุดด่างดำนะคะนัตตี้มีรอยแผลเป็นจากการเลเซอร์ CO2 นะคะ ใต้ตาตรงนี้จะเห็นเป็นจุดๆๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะนัตตี้จะใช้เป็นตัว White Spot Serum ตัวนี้ของ Skindom นะคะ ก็จะหยดลงไปแค่ 2 หยดเท่านั้นนะคะ ก็จะ แต้มเฉพาะจุดที่แบบมีจุดด่างดำนะคะ ก็ 2 หยดก็พอ ก็จะมีจุดด่างดำตรงเนี้ย ก็นวดลงไปนะคะ แล้วก็จุดด่างดำที่ใต้ตาก็นวดนวดลงไป ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นน้ำใสๆนะคะ น้ำเหลืองๆใสๆอ่ะ จุดด่างดำที่หน้าผากยิ่งเยอะเลยอีกหยดหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ส่วนที่เป็นสิวนี้ก็อย่าให้ไปโดนนะคะ เราต้องแต้มยาแต้มสิวอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอให้ซึมอีกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงครีมที่ลดจุดด่างดำที่เป็นเนื้อครีมอีกทีหนึ่งนะคะนัตตี้ต้องจัดเต็มมากๆช่วงนี้อยากให้รอยดำมันหายไปเร็วๆมากๆ ต่อไปนะคะมาดูเรื่องของสิวนะคะนัตตี้ก็จะมาดูว่าเอ๊ะสิวเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนเป็นสิวที่แบบ นูนขึ้นมาเฉยๆหรือว่าเป็นสิวที่แบบอักเสบมากๆนะคะ ถ้าสิวที่อักเสบมากๆเนี่ยตี้จะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็น ยาแต้มสิวที่เป็นลักษณะแบบน้ำนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าคลินนานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ ทุกคนควรมีติดบ้านไว้นะคะ ก็จะทำให้สิวที่แบบมันอักเสบมากๆนะคะ สิวที่แบบ มีเป็นน้ำอยู่ในสิวอะไรเงี้ยมันจะแบบแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับผงพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แปะๆไว้ที่สิวจะทำให้สิวแบบว่าแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยนัตตี้ก็มีสิวอยู่ แต่ดูจากสภาพสิวตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบว่า นูนๆแล้วก็ยังไม่อักเสบสักเท่าไหร่นะคะนัตตี้ก็จะใช้แต้มสิวเป็นตัวนี้นะคะ ตอนนี้ ใช้เป็น Smooth E Acne Plus นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เนี่ย คนที่ชอบความแบบว่าความเร็ว ความแรง ความแบบต้องการความหายเร็วๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้บอกกันเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแสบนะคะ คือนัตตี้ไม่ซีเรียสตรงนี้คือแสบก็แสบ แต่ขอให้มันหายเถอะ ก็จะเป็นลักษณะเนื้อครีม คืออันนี้เคยรีวิวไปแล้วไปหาดูเอา เคยรีวิวไปแล้วในบล็อก Natty Ploy นะคะ ก็จะแต้มลงไปที่สิว เห็นปะ มี2จุดตรงเนี้ย แต้มลงไปแล้วก็จะนวดนิดนึง นวดสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกแบบว่าแสบๆขึ้นมานะคะ สะใจดี โรคจิต เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาลงเป็นตัว Scar Active หลอดเล็กๆ หลอดนี้นะคะ ที่นัตตี้แนะนำไปหลายร้อยหลายพันคนมากๆ ว่าเป็นครีมลดจุดด่างดำที่ค่อนข้างดีมากๆอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามันราคาก็คือหลอดนิดเดียวนะคะ ประมาณ250 บาทได้นะคะสำหรับหลอดนี้ก็นัตตี้ก็จะแต้มลงไปบริเวณจุดด่างดำอีกทีหนึ่งนะคะ อันดับแรกเราก็จะแต้มลงไปก่อน <coughs> ว่ารอยแผลเป็น คือตัวนี้รอยแผลเป็นแบบรอยแผลเป็นคีลอยด์นูนๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ ทาได้นะคะ แต่ว่ามันต้องให้เวลากับมันหน่อยนะคะ หน้าผากแบบเยอะมาก จิตตก พอเราแต้มแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ทำการนวดนะคะ เราจะนวดลงไปบริเวณจุดด่างดำให้ครีมนี้มันซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ถ้ามีเวลานวดก็นั่งนวดอยู่อย่างนี้แหละ มันจะได้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีๆนะคะ ความร้อนของนิ้วเนี่ยมันก็จะทำให้ครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบไปชมคลิปที่นัตตี้บอกเล่าประสบการณ์เรื่องการเลเซอร์สิวหิน แล้วก็หลายคนบอกว่าชอบมากๆ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แต่ก็มีหลายคนที่แบบให้คำแนะนำว่าทำไมพี่ยังไม่กดออกนี่ยังมาบอกว่าให้พี่กดออกเลยนะ คือสิวหินมันไม่เหมือนกับสิวทั่วไปไง ถ้าใครไม่เป็นเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน บางคนบอกว่าพี่ทำไมไม่แต้มผงพิเศษ คือถ้าแต้มผงพิเศษแล้วมันหายคือพี่แต้มไปนานแล้วจริงๆ มันไม่หายหรอก มันต้องระดับแบบน้ำกรดอะ แล้วที่จะนวดอยู่นานมาก แต่ว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวจะเบื่อไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จบนะคะ มี อีกขั้นตอนหนึ่งกับการใช้ Scar Active นะคะ คือนัตตี้ต้องการความรวดเร็วในการแบบว่าให้รอยมันหายไปเร็วๆ ก็มีวิธีหนึ่งเป็นวิธีของนัตตี้นะคะ ซึ่งจะใช้ตัวยาลดรอยดำตัวนี้นะคะ คู่กับสกอตเทปติดแผล เดี๋ยวไปเอาดู ควบคู่กับสกอตเทปติดแผลแบบนี้นะคะ ที่เป็นเทปใสที่สำหรับติดผ้าก๊อซอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านขายยาเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นการแบบว่า คงสภาพของสภาพครีมจุดด่างดำให้มันอยู่บนผิวหน้าของเราเนี่ย ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าโดยที่มันไม่แห้ง หายไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นัตตี้ก็จะแต้มให้เหมือนเดิมนะคะ คือแต้มในบริเวณจุดด่างดำอีกทีหนึ่ง นัตตี้ว่าวิธีนี้มันหายเร็วดีนะนัตตี้ไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าคือฉันใช้วิธีนี้มานานมากแล้วสำหรับการแบบลดรอยดำ ตัวไหนที่ต้องการให้มันหายเร็วๆนี้ก็แต้มลงไปเยอะๆ ติดเท่านี้พอนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเทป ก็ตัดออกมาให้มันใหญ่กว่าแผลของเราอะ เนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดลตี้ก็จะติดลงไปทับบริเวณนี้ นี่มันก็จะเหมือนเป็นการแบบว่าสตาร์ฟครีมเนี่ยไว้จนถึงเช้าเลยนะ ก็ทำแบบนี้จนหมดนะคะ ติดลงไป วิธีเหมือนตอนแปะยาชาอะไรอะก่อนที่จะเลเซอร์ ก็ประมาณนี้กับการลงสกินแคร์ในช่วงที่แบบเป็นสิวนะคะน้อยชิ้นที่สุดแล้วก็ วิธีการในการกำจัดนะคะจุดด่างดำที่ใบหน้านะคะตอนนี้ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเทปมันจะขยื่นมันจะขยับเขยื้อนนะคะแล้วก็ปิดท้ายก็จะปิดท้ายกันด้วยการทาลิปนะคะลิปมัน ให้เยอะๆนะคะก่อนนอนเพราะว่าตื่นขึ้นมาปากก็จะได้ไม่แห้งด้วยแล้วก็เวลาที่เราทาลิปสติกอะไรเงี้ยสีมันจะติดได้ดีนะคะ ลิปมันที่ใช้นะคะนัตตี้ชอบตัวนี้นะคะเป็นตัวนีเวียนะคะราคาประมาณ89 บาทหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วก็รวมไปถึงเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้สิวหายแล้วเรียบร้อยเนี่ยนัตตี้ก็จะมาบอกว่านัตตี้ใช้สกินแคร์อะไรบ้างอีกนะคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเฉพาะตอนที่เป็นสิวนะคะเดี๋ยวหายแล้วจะมาบอกอีกแน่นอนนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้ละกันนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีด้วยละกันนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย